ครับจากนัดนะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ร้านแทรกเตอร์นัทนะครับ สาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะวันนี้ผมมีรถมาแนะนำหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรถเช็คร้อยนะครับ เก็บงานใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นคูโบต้านะครับรุ่น L4708 ตัว DT ครับ รถรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับงานลงไร่ไถนาหรือรับจ้างได้นะครับ สบายๆ เป็นรถเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์สถอยนะครับ เกียร์รุ่นนี้นะครับเราสามารถเข้าเกียร์ได้โดยที่ไม่ต้องหยุดจอดรถนะครับ ส่วนราคาคันนี้เปิดราคามาสุดคุ้มนะครับอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ 395,000 บาท ราคานี้คุณได้อะไรบ้างนะครับ จากราคาเช็คร้อยนะครับหนึ่งเลยหลักๆ คุณได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ2นะครับของเหลวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมัน กรองน้ำมันโซล่านะครับกรองดักน้ำล้างเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนใหม่นะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกนะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าไฟมากับรถนะครับ คือไฟเบิกมาใหม่ใส่ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับไส้กรองอากาศเปลี่ยนใหม่นะครับ แผ่นหลังคาเบาะตัวนี้จัดเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดครับ คันหน้าหรือลงเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับ รายละเอียดครบทุกจุดเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้คือสติกเกอร์เราเบิกจากศูนย์มาใส่ใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้มาพร้อมกับผานพวนนะครับ6ใบ24 นิ้วตาช้างนะครับ ผานพวน6ใบ24 นิ้วตาช้าง นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ เรายังจัดแขนหลังแบบก้ามปูนะครับ แบบ 5018 เอาไปรับน้ำหนักยกน้ำหนักได้เยอะๆเลยนะครับสำหรับใครที่หารถ L4708 แต่ว่างบไม่เยอะนะครับ ใครที่อยากได้ 50 นะครับ แต่งบไม่เยอะนะครับ ก็มาลองใช้ L4708 ดู รถรุ่นนี้เป็นรถที่ใช้ดีนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบไดเรกเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมกันนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่สาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ใช้งานนะครับอยู่ที่ 2,231 ชั่วโมงการทำงาน เชิญชมนะครับ รีวิวการทำงานได้เลยครับ ไฮพาวเวอร์ครับลูกหมากเช็คแล้วเรียบร้อยนะฮะ น้ำวนดีเลยนะครับ น้ำวนดีเลยนะครับ ดูเครื่องยนต์ครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีพร้อมดันพร้อมไถพร้อมลุยนะครับระบบพร้อมใช้สวยๆจบแบบนี้เลยราคาเพียง 395,000 บาทนะครับมาดูรถได้ที่แทรกเตอร์นัทนะครับสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์หรือใครนะครับที่ต้องการสั่งจองออนไลน์นะครับคันนี้ก็มีมัดจำแค่ 10,000 บาทไม่ตรงปกไม่ตามรีวิวรถไม่พร้อมใช้งานนะครับเรายินดีคืนเงินมัดจำเต็มจำนวนนะครับรถตรงปกขายตามสภาพที่รีวิวนะครับตัวนี้เช็คระบบพร้อมใช้ประกันเครื่องยนต์3 เดือนกับ คูโบต้า L4708DT นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Dirty funkin' beats, dirty funkin' beats, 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 funkin' beats.